ปิดฉากอย่างเป็นทางการสำหรับหนึ่งในอาวุธที่ถูกจับตามองมากที่สุดของไทยในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ปืน AK-47 รุ่นใหม่ สองพันยี่สิบแปด ที่หลายฝ่ายยกให้เป็นหนึ่งในอาวุธปืนจู่โจมที่ทรงพลังและล้ำหน้าที่สุดในเอเชีย แต่ในวันนี้ข่าวที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อมีการประกาศ ปิดตัวโครงการ อย่างเป็นทางการจากฝ่ายพัฒนาทำเอาทั้งวงการอาวุธและความมั่นคงในภูมิภาคต้องตกตะลึง ปืน AK-47 รุ่น สองพันยี่สิบแปด ถือเป็นผลงานความร่วมมือระหว่างกองทัพไทยและบริษัทผู้พัฒนาเทคโนโลยีอาวุธในประเทศ โดยยกระดับจากพื้นฐานของ AK-47 คลาสสิกให้เข้าสู่ยุคใหม่อย่างเต็มตัว ด้วยระบบยิงไฟฟ้าการควบคุมแรงสะท้อนระดับต่ำพานท้ายและรางปืนแบบ modular รวมถึงวัสดุผสมพิเศษที่ทั้งเบาและแข็งแรงเกินมาตรฐาน ทำให้ได้รับฉายาว่า เอ เค แห่งอนาคต สิ่งที่ทำให้ AK-47 รุ่นใหม่ สองพันยี่สิบแปด โดดเด่นอย่างมากคือขุมพลังในการยิงที่ไม่เพียงแค่แรง แต่ยังแม่นยำในระยะยิงกว่า แปดร้อย เมตร มีระบบควบคุมด้วย เอ ไอ ช่วยในการเล็งแบบอัตโนมัติและยังสามารถปรับโหมดยิงได้หลายระดับ ทั้งเดี่ยวอัตโนมัติและโหมด Burst Shot สาม นัด สำหรับการใช้งานแบบเชิงยุทธวิธี ทั้งหมดนี้ทำให้หลายประเทศในอาเซียนเริ่มแสดงความสนใจในการจัดซื้อหรือผลิตภายใต้ลิขสิทธิ์ โครงการ AK-47 รุ่น สองพันยี่สิบแปด ยังเคยได้รับการทดสอบภาคสนามร่วมกับหน่วยรบพิเศษของไทย และผลลัพธ์ก็เหนือความคาดหมาย ความแม่นยำสูงการยิงต่อเนื่องที่นิ่งและทนทานต่อสภาพอากาศสุดขั้วไม่ว่าจะเป็นในป่าดิบชื้นหรือทะเลทรายจำลอง สิ่งนี้ทำให้ผู้เชี่ยวชาญทางทหารจากประเทศเพื่อนบ้านต้องยกนิ้วให้ว่า นี่คือหนึ่งในอาวุธจู่โจมระดับแนวหน้าของเอเชีย แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อล่าสุดมีการประกาศจากหน่วยพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์กองทัพไทยว่า โครงการ AK-47 รุ่น สองพันยี่สิบแปด จะถูกยุติลงอย่างถาวรโดยให้เหตุผลว่า มีการปรับโฟกัสใหม่ไปยังอาวุธเลเซอร์พลังงานสูง และเทคโนโลยีอาวุธไร้เสียงในอนาคต อีกทั้งยังมีรายงานว่างบประมาณการพัฒนาเริ่มตึงตัวและอาจไม่เพียงพอหากต้องผลิตในปริมาณมากเพื่อใช้งานจริงในสนามรบ ข่าวการปิดโครงการนี้สร้างความตกใจให้กับหลายฝ่าย โดยเฉพาะในแวดวงนักสะสมและผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธที่เฝ้าติดตามความคืบหน้าอย่างใกล้ชิด เพราะต่างคาดหวังว่าไทยจะเป็นชาติแรกในอาเซียนที่สามารถผลิตปืนจู่โจมระดับไฮเทคได้ด้วยตนเอง โดยไม่ต้องพึ่งพาต่างชาติแต่กลับต้องมาหยุดลงกลางทางทั้งที่ศักยภาพของปืนรุ่นนี้ได้รับการยอมรับไปแล้วในระดับสากล อย่างไรก็ตามมีเสียงจากผู้เกี่ยวข้องบางส่วนเผยว่า แม้โครงการจะถูกปิดตัวลงในระดับสาธารณะ แต่ต้นแบบบางรุ่นของ AK-47 สองพันยี่สิบแปด ยังอาจถูกนำไปใช้เฉพาะกับหน่วยปฏิบัติการพิเศษระดับสูงของไทยในรูปแบบลับสุดยอด โดยไม่เปิดเผยรายละเอียดต่อสาธารณชน ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะหลายประเทศก็มีการใช้อาวุธลับในลักษณะคล้ายกันนี้ นอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่าเทคโนโลยีบางอย่างจากปืนรุ่นนี้ เช่นระบบตรวจจับเป้าหมายด้วยเซ็นเซอร์แม่เหล็ก และการยิงแบบปรับแรงอัดอากาศจะถูกนำไปต่อยอดในโครงการใหม่ของปี สองพันสามสิบ ที่กำลังอยู่ระหว่างการวิจัย ซึ่งอาจไม่ใช่ปืนจู่โจมธรรมดาแต่อาจกลายเป็นปืนอัจฉริยะแรกของไทยที่สามารถเรียนรู้รูปแบบการยิงของผู้ใช้งานและปรับตามสถานการณ์ได้เอง ความจริงก็คือแม้ AK-47 รุ่นใหม่ สองพันยี่สิบแปด จะต้องปิดฉากลงแต่มันก็ได้จารึกชื่อไว้ในประวัติศาสตร์ของวงการอาวุธไทยในฐานะก้าวแรกขององค์การพึ่งพาตนเองอย่างแท้จริง และการทดลองที่กล้าหาญซึ่งแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยมีศักยภาพในการก้าวสู่เวทีเทคโนโลยีอาวุธระดับโลก การปิดโครงการนี้จึงไม่ใช่ความล้มเหลว แต่คือการหยุดพักชั่วคราวเพื่อเตรียมก้าวกระโดดในครั้งต่อไป เพราะในโลกของเทคโนโลยีอะไรที่ดูเหมือนจบอาจเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งใหม่ที่น่าทึ่งยิ่งกว่าเดิมก็เป็นได้ เราอาจได้เห็นเวอร์ชั่นต่อไปในปี สองพันสามสิบ หรืออาจเร็วกว่านั้นในนามใหม่ด้วยพลังและแนวคิดที่ล้ำยุคยิ่งกว่าเดิม และสุดท้ายแม้ AK-47 รุ่น สองพันยี่สิบแปด จะไม่ได้เข้าสู่สายการผลิตเต็มรูปแบบ แต่ผลงานและแนวคิดที่อยู่เบื้องหลังมันได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักวิจัยและนักพัฒนารุ่นใหม่ในไทย ที่จะไม่หยุดแค่การตามหลังแต่พร้อมจะขึ้นเป็นผู้นำในอนาคต ด้วยนวัตกรรมอาวุธยุคใหม่ที่โลกต้องจับตา